สนับสนุนโดยไอเจ็บคอมีเสมหะบรรเทาด้วยยาน้ำเชื่อมแก้ไอชวนป่วยปีแปกอของเนียมฉืออำเครื่องหมายการค้าตราลูกกตัญญู
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวเด็ด7สีกันนะคะเริ่มข่าวแรกกันที่สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่จังหวัดสุรินทร์ที่ยังคงตึงเครียดนะคะยังคงมีเสียงกระสุนปืนใหญ่ที่ดังขึ้นตลอดทั้งคืนในช่วงกลางดึกที่ผ่านมาแต่ในช่วงเช้าวันนี้สถานการณ์จะเป็นอย่างไรบ้างเราไปติดตามกันกับคุณกิติชัยบุญราโสค่ะเชิญค่ะ
คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าสถานการณ์ที่ชายแดนไทยกัมพูชาจังหวัดสุรินทร์นะครับยังคงตรึงเครียดโดยช่วงกลางดึกที่ผ่านมาครับมีเสียงกระสุนปืนใหญ่ดังขึ้นในช่วงเวลาเที่ยงคืนนะครับทำให้วัวควายกว่า50ตัวนั้นแตกตื่นแหกคอกออกมาเดินตามถนนชาวบ้านที่อาสาดูแลทรัพย์สินให้ประชาชนต้องคอยต้อนให้กลับเข้าไปยังจุดปลอดภัยครับ โดยช่วงกลางดึกที่ผ่านมาครับเวลาประมาณ ตีหนึ่งนะครับในพื้นที่มีเสียงกระสุนดังขึ้นต่อเนื่องทำให้ควายกว่า50ตัวมีอาการตกใจครับวิ่งเตลิดออกมานอกคอกทำให้เช้านี้ชาวบ้านต้องอาสาช่วยกันต้อนวัวควายไปยังจุดปลอดภัยครับ หน่อยว่าตอนนั้นน่ะที่เสียงปืนใหญ่ขึ้นมันประมาณกี่โมงแล้วมันดังขนาดไหน
แต่ตี 5:30ดังมันอยู่หน้ากระสุนเลยล่ะหน้าลูกปืนเลยล่ะ มันอยู่ช่องกลางนู่น ครับ
แล้วมันก็ดังขึ้น
ครับครับ
มันดังประมาณไหน
โอ้โห นำ บอกไม่ได้เลยอ่ะ
แล้วทีนี้พอดังปุ๊บวัวควายออกจากคอก
ครับ
มันแตกกระเจิงกันออกมาขนาดไหน
มันมาเป็นกลุ่มเลย
โดยวันนี้นะครับเข้าสู่วันที่ 3 ที่มีการปะทะตอบโต้กันระหว่างทหารไทยและกัมพูชาพบว่าบรรยากาศในชุมชนตามแนวปะทะเงียบเหงานะครับบ้านเรือนปิดเงียบสนิทเพราะผู้คนอพยพไปอยู่ศูนย์พักพิงเกือบ 100% แล้วครับเหลือเพียงสัตว์เลี้ยงสุนัขวัวควายที่ไม่สามารถอพยพออกไปได้ถูกปล่อยทิ้งไว้ภายในบ้านโดยจะมีเจ้าหน้าที่ชาวบ้านอาสาซึ่งเป็นชาวบ้านผู้ชายนะครับคอยตรวจเวรยามดูแลทรัพย์สินและความปลอดภัยของชีวิตสัตว์ภายในหมู่บ้านครับ ตอนนี้นะครับชาวบ้านด่านหน้าซึ่งเป็นหน่วยอาสาที่ดูแลทรัพย์สินความปลอดภัยของชีวิตสัตว์เลี้ยงที่อยู่ภายในบ้านรวมถึงทรัพย์สินของประชาชนก็ยังคงจะต้องจับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดแหละครับหากเจ้าหน้าที่มีการขอความร่วมมือให้อพยพแบบ 100% ก็จะต้องอพยพไปพร้อมกับชาวบ้านที่อพยพไปก่อนหน้านี้ด้วยเช่นกันส่วนความคืบหน้าเรื่องของการปะทะกันเท่าที่ทีมข่าวได้ยืนอยู่จุดนี้มีการทิ้งช่วงห่างหรือว่าเสียงปืนใหญ่นั้นทิ้งช่วงห่างไปนานกว่า 3 ชั่วโมงแล้วนะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้าจะรายงานกลับเข้าไปที่ทางสถานีนี่คือความคืบหน้าที่จังหวัดสุรินทร์ครับ
ขอบคุณค่ะคุณเกียรติชัยค่ะ ส่วนทางด้านของผู้แทนไทยนะคะก็ได้มีการอ่านถ้อยแถลงต่อที่ประชุม UNSC อธิบายสถานการณ์พร้อมขอให้อย่ามองข้ามความสูญเสียนะคะที่ทางกัมพูชาเนี่ยได้มีการวางเป้าหมายต่อพลเรือนและก็โรงพยาบาลเรียกร้องให้ยุติการรุกรานแล้วก็กลับเข้าสู่การเจรจาค่ะ เอกอัครราชทูตและผู้แทนถาวรของประเทศไทยประจำสหประชาชาติแถลงต่อคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติหรือ UNSC ถึงสถานการณ์ระหว่างไทยและกัมพูชาเริ่มตั้งแต่เหตุปะทะกันเล็กน้อยเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคมจนถึงเหตุการณ์ล่าสุดเมื่อวานนี้ที่ทหารกัมพูชาเปิดฉากยิงในพื้นที่ 4 จังหวัดคือบุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษและอุบลราชธานีส่งผลให้มีพลเรือนเสียชีวิต 13 คนแล้วก็ในจำนวนนี้ยังเป็นเด็กที่ไปซื้อขนมในร้านสะดวกซื้ออีกทั้งยังมีเป้าหมายทำให้โรงพยาบาลได้รับความเสียหายต้องมีการอพยพคนกว่า 130,000 คนออกนอกพื้นที่ขณะที่ไทยทำได้เพียงการป้องกันและตอบโต้ใส่เป้าหมายทางการทหารเท่านั้นนอกจากนี้ยังปฏิเสธข่าวที่ไม่เป็นจริงเช่นการยิงใส่ปราสาทพระวิหารและการใช้กระสุนพวงเรียกร้องให้กัมพูชายุติความเป็นปรปักษ์และการลุกลานทั้งหมดทันทีเพื่อกลับสู่การเจรจาค่ะ พักสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวกันต่อค่ะเมื่อวานนี้ขบวนรถของคณะเจ้าหน้าที่การทูตของไทยก็ได้มีการเดินทางออกจากกัมพูชาแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตาม ทางออก กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะคะทางการท้องถิ่นของกัมพูชาได้มีการเปิดเผยภาพขณะที่ขบวนรถของคณะเจ้าหน้าที่การทูตของไทยเดินทางออกจากกัมพูชาเมื่อวานนี้ค่ะ ทางการท้องถิ่นจังหวัดพระตะบองของกัมพูชาได้มีการเปิดเผยภาพขณะขบวนรถของคณะเจ้าหน้าที่การทูตของไทยประจำกัมพูชาที่ติดป้ายทะเบียนสีเหลืองซึ่งเป็นทะเบียนยานพาหนะทางการทูตเดินทางออกจากกัมพูชาเมื่อวานนี้บริเวณด่านชายแดนอำเภอกำเรียงจังหวัดพระตะบองซึ่งมีเขตติดต่อกับจังหวัดจันทบุรีโดยก่อนหน้านี้หลังเกิดเหตุทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดเป็นครั้งที่2รัฐบาลไทยตัดสินใจลดระดับทางการทูตโดยเรียกเอกอัครราชทูตไทยณกรุงพนมเปญกลับและขอให้เอกอัครราชทูตกัมพูชาประจำประเทศไทยกลับไปเช่นกันซึ่งทำให้กัมพูชาตอบโต้ด้วยการลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูตกับไทยเป็นระดับต่ำสุดค่ะ กลับมาติดตามข่าวช่วงต่อไปเวลา 12 นาฬิกานะคะสวัสดีค่ะ